วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX สำหรับใครที่สนใจและมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits กด game pass รับฟาร์ม บริการกด gem ให้กับ All Star และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับสนับสนุนโดย iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ครบวงจร จัดส่งฟรีทั่วไทยประกอบไวหายห่วงสำหรับใครที่สนใจอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือจะประกอบคอมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมโอเคผมสวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ในเกม Roblox Map All Star Tower Defense นะผมในวิดีโอนี้นะครับผมจะมาทำการรีวิวตัวละครนะครับที่อยู่ในตู้ด้วยแล้วก็ Evo ได้ด้วยนะครับนั่นก็คือ Red Eye Warrior Path นะครับหรือว่าตัวโอบิโตะนะครับร่างเขาเรียกอะไรร่างสิบหางติดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมสำหรับตัวละครนี้นะครับสามารถสุ่มได้ในตู้ Z นะครับแล้วก็ Evo นะครับทุกคนจาก ห้า ดาวได้นะครับอย่างเช่นอันนี้นะครับผมจะสามารถ Evo ได้นะครับแต่ผมไม่ได้จะ Evo ให้ทุกคนได้ดูนะครับเพราะว่าตัวละครตัวเนี้ยมันมานานๆมาทีนะครับผมทุกคนผมก็เลยสุ่มใน stream ไปแล้วนะครับก็เป็นว่าเดี๋ยวผมจะมารีวิวทุกคนนั้นได้ดูนะครับสำหรับตัวโอบิโตะนะครับว่าตัวละครนี้คู่ควรต่อการสุ่มมาใช้หรือไม่นะครับทุกคนแต่แน่นอนครับใครที่ไม่กดไลค์วิดีโอฝากกดไลค์คนละหนึ่งทีกันด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูครับว่าโอบิโตะนั้นขนาดไหน ห้าจุดสี่ วิโจมตีหนึ่งทีระยะ หกสิบห้า นะครับซึ่งระยะเวลาการโจมตีนะครับผมระยะเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะฮะส่วน damage เนี่ยกลางๆนะครับเรามาดูครับว่าใช้เงินวางเท่าไหร่ใช้เงินวางแค่ห้าร้อยนะครับทุกคนที่ผมมีคือเลเวลหนึ่งนะครับและก่อนอื่นนะครับใครที่ไม่ได้ใช้โค้ดนะครับตอนนี้นะครับมีโค้ดใหม่นะครับชื่อว่าโค้ด newaprilupdate นะครับผมทุกคนก็ลองไปใช้กันดูนะครับได้ สี่ร้อยห้าสิบ เพชรกันด้วยใช้ไปเลยนะครับโอบิโตะครับแน่นอนครับว่ามันเข้าตู้ Z ใช่ไหมฉะนั้นหลายๆคนก็น่าจะเข้ามาสุ่มกันได้นะครับตอนนี้ระบบเลเวลนะได้ถูกปรับเปลี่ยนใหม่นะครับตอนแรกผมเลเวลอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะครับตอนนี้ทำการเหมือนปรับเลเวลใหม่นะครับทำให้คนที่เข้ามาเนี่ยเลเวลจะถูกปรับขึ้นนะครับใครโดนปรับเท่าไหร่ก็ลองคอมเมนต์ดูนะแต่ส่วนมากน่าจะปรับสัก สิบถึงยี่สิบ หรือ ห้าสิบ อะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่ผมปรับมาเนี่ยประมาณ ห้าสิบเลเวลผมเพิ่มมานะครับทุกคนแล้วผมจะบอกด้วยนะครับว่าตัวละครนี้คู่ควรต่อการสุ่มหรือไม่นะครับแต่ว่าหลายๆคนก็น่าจะคิดแหละประมาณว่าเอ้ยดีไม่ดียังไงแต่เก็บไว้ก็เท่ก็น่าจะโอเคนะครับก็สามารถทำได้แบบนั้นเช่นกันนะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเอานารูโตะไปด้วยแล้วกันนะครับผมทุกคนอ่าเอานารูโตะไปด้วยนะครับเพราะว่าผมรีวิวไปใน stream แล้วนะครับอ่าเอานารูโตะไปด้วยแล้วก็เอาเอาตัวมีฮอคไปด้วยนะครับเพราะว่าตัวละครนี้นะครับตัวละครมีฮอคเนี่ยสามารถสุ่มได้นะฮะเดี๋ยวเราไปทำการรีวิวกันเลยนะครับสำหรับตัวนี่ครับโอบิโตะนะครับร่างสิบหางสถิตอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับทุกคนก็ใครที่มีข้อมูลตัวละครนี้ก็รบกวนคอมเมนต์กันด้วยนะครับนะฮะเพื่อเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆสำหรับใครที่เอ้ยตัวละครนี้มาจากเรื่องอะไรร่างไหนอะไรอย่างงี้นะครับทุกคน โอเคครับผมทุกคนครับมาโอบิโตะนะครับห้าร้อยนะครับวางครับพอวางเนี่ยจะเป็นตัวโคนนะครับผม เอ แอล อี นะครับ อ่าวางไปนะครับเป็นโคน เอ แอล อี ตัวละครนี้เป็นธาตุมืดนะครับทุกคนเป็น Darkness นะครับท่าโจมตีของเขาก็จะประมาณนี้ครับ ปล่อยแสง เฟียวเป็นท่าเหมือนดราก้อนบอลเลยเนี่ย โอเคอะ เอามาเดี๋ยวอัพเลยนะครับผม อัพเนี่ยใช้เงินเจ็ดร้อยห้าสิบ damage เพิ่ม สองพัน นะครับ ขั้นแรกนะครับ อัพได้ทั้งหมดประมาณ แปด ขั้นนะครับ ขั้นที่สองนะครับ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ damage เพิ่ม สามพันหกร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ สองพันห้าร้อย damage เพิ่ม สี่พัน นะครับ คือตัวละครเนี้ยมันสามารถต้นเกมได้นะครับทุกคน สามพันห้าร้อย damage เพิ่ม ห้าพัน นะครับ แล้วก็ สี่พัน นะครับ damage เพิ่ม ห้าพัน โอเค หลังจากนี้แหละนะครับ หลังจากที่ หก ขั้น หก ขั้น เจ็ด เนี่ย ขั้น แปด เนี่ย ตัวละครเนี้ยมันจะเป็นตัวละครท้ายเกมนะครับผม ก็สามารถต้นเกมได้ ต้นเกมเนี่ย damage อยู่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ห้า วิโจมตีหนึ่งที ส่วนตัว Circle ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผม Circle ถือว่าโอเคเลย ค่อนข้างใช้ได้นะครับ ตัวโคนเนี่ย เนี่ยฮะ มันอารมณ์เหมือน อ่า ไอตัวอะไรนะมินาโตะนะครับ มันเหมือนมินาโตะ แต่ว่าตัวละครนี้มัน มันเป็นตัวละครใหม่อ่ะ damage มันเลยเยอะกว่านิดหน่อยนะครับ แต่ว่ายังไงมินาโตะเนี่ย ถ้าใส่ orb เนี่ย damage มันก็เยอะกว่า ถ้าเวลประมาณ แปดสิบ ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ แต่ที่ผมมีคือเวลหนึ่งนะครับทุกคน โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเราอัพเลยนะครับ ใช้เงิน หนึ่งล้านนะครับ นะครับทุกคน หนึ่งล้าน ขั้น หก หนึ่งล้าน ระยะเพิ่ม ห้าสิบ damage เพิ่ม สามแสนสามหมื่นสามพัน นะครับ ชื่อว่าท่า swipe นะครับ ลองอัพไปก่อนนะครับ นี่ เห็นว่าตัวตัวโคนนะครับ มันก็จะกว้างนะครับ จะเปิดกว้างนะมากยิ่งขึ้นนะ เห็นปะ เห็นว่ามันจะใช้ท่าเหมือนเดิมแหละ แต่กวัดนะครับ กวัดหรือแกว่งนะครับ <laughs> กวัดแกว่งไปนะครับ กวาดไปนะครับ ก็ตรงนี้ก็คือตายหมดนะครับ damage ตอนนี้คือ สาม สามแสนห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม นะครับทุกคน ต่อมาครับ อัพขั้นต่อไปนะครับ ขั้นที่ เจ็ด ใช้เงิน หนึ่งล้าน damage เพิ่ม สามแสนสามหมื่น นะครับ แล้วก็ขั้นสุดท้ายนะครับ ขั้นที่ แปด damage เพิ่ม สามแสนห้าหมื่นหกพัน ใช้เงินล้านหนึ่งเหมือนกันนะครับ โอเค ตัวละครนี้นะครับ damage ตันอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นสี่พัน นะครับทุกคน ระยะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ห้าจุดสี่ วิโจมตีหนึ่งทีนะครับ ใช้เงินทั้งหมด สาม ล้านครับทุกคน ฟังไม่ผิดครับ ตัวละครนี้ใช้เงิน สาม ล้านครับ แอนิเมชันก็ถามว่าหวือหวาไหมก็ไม่ครับ ผมให้ประมาณ ห้า ครับ กลางๆ เอามาเล่นได้นะครับ แต่ว่าตัวมากก็คงไม่เปิดแอนิเมชันกัน ประมาณนี้ตัวละครนี้ถ้า buff นะครับผม ถ้า buff ตอนเวลหนึ่งเนี่ยจะอยู่ประมาณ เอ่อ เอาจริงๆคือผมก็ไม่อยากจะ buff ให้ดูหรอกนะ แต่ว่าจริงๆก็ buff ไปแล้วกันนะครับ buff โป๊ะ buff โป๊ะ damage อยู่ที่ สองล้านสองหมื่น สองล้านสองแสนแปดหมื่นเจ็ดพันนะครับ ตัวละครนี้นะครับผม ถ้าเวลประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ เนี่ยผมขอวางก่อนนะครับ วาง ถ้าตัวนี้เวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะ โป๊ะ damage อยู่ประมาณสองล้านแปดหมื่น สองล้าน เอาง่ายๆตีกลมๆคือสองล้านหนึ่งแสน ตัวนี้เวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า damage อยู่ที่สองล้านหนึ่งแสน ไม่ตีแอร์ครับทุกคน ตัวละครนี้ เท่าที่ผมลองเล่นดูผมรู้สึกว่าตัวละครนี้ไม่ ไม่ ไม่ค่อยโอเค ถ้าถ้าเล่นท้ายเกมนะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีตัวละครเล่น damage หลักล้านเนี่ย ตัวละครนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ อันนี้ผมอัพปองวางทำไมนะครับ แล้ว damage หนึ่งล้าน อ่ะ มาที่นารูโตะครับ นารูโตะ ต้นเกมได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวผมลองอัพต้นเกมให้ดูนะ เอาแบบว่า damage พอประมาณ โป๊ะ โป๊ะ โอเค ประมาณนี้ อ่า ขั้นที่ ขั้นที่สิบเนี่ยใช้เงินประมาณแสนหนึ่ง damage เพิ่มสี่แสนนะครับ ก็อันนี้คือท้ายเกมแล้ว อันนี้คือวางต้นเกมไม่ได้คือท้ายเกมแล้ว แต่ว่าต้นเกมเนี่ย damage อยู่ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน หกวิโจมตีหนึ่งที circle ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อ่าลองดูโอบิโตะตอนที่เป็นต้นเกมครับ อ่ะต้นเกมใช้เงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ damage อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน ถ้าเวลร้อยเจ็ดห้า สองหมื่นประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ระยะเวลาเนี่ยถือว่าโอเคนะครับ ระยะเนี่ยนารูโตะชนะนะ อ่านี่ผมเทียบไปเลยนะครับนารูโตะอัพตัน damage อยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านแปดนะครับ แต่ว่าตัวที่ผมมีเนี่ยคือมันร้อยเจ็ดอ่าร้อยห้าสิบนะครับร้อยห้าสิบเลย damage เยอะนะครับ ก็มันคือคือกันแหละนะครับ ถ้าตัวนี้อ่าร้อยเจ็ดสิบห้า damage อาจจะเยอะกว่านารูโตะแต่คิดว่าน่าจะเยอะกว่านารูโตะอืมเยอะกว่านารูโตะนะครับทุกคนไม่ตีแอร์นะครับทั้งสองตัว <laughs> อ่าโอเคนารูโตะประมาณนี้โอบิโตะอ่าต้นเกมประมาณนี้ครับอ่ะ ยังไงก็ตามตอนนี้ meta นะครับก็ยังคงเป็นตัวนี้อยู่ดีมีฮอกนะครับผมก็แนะนำให้ทุกคนนั้นสุ่มไว้นะครับเพราะตัวละครนี้ใช้เงินน้อยกว่าโอบิโตะส่วน damage ก็ดีกว่าตีแอร์ได้ด้วยนะครับทุกคน เอ่อ damage ดีกว่าไหมมันเอาจริงๆ damage อ่ะอาจจะพอๆกันแต่ว่ามีฮอกตีแอร์จบทุกคนระยะแม่งโหดจบครับทุกคนตัวละครนี้ถามว่าแนะนำให้สุ่มไหมเอ่ออันนี้แล้วแต่คนนะ ผมว่า ไปสุ่มห้าดาวแล้วทำเอาก็ได้นะครับเออแต่ว่าใครที่ชอบก็สุ่มเอานะครับอันนี้ผมบังคับกันไม่ได้เพราะตัวละครแต่ละตัวนั้นอ่ามันมีความเขาเรียกความพึงพอใจในทางจิตใจของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็โอ้ยโอ้ยโอบิโตะร่างนี้แม่งสุดยอดมากเลยพี่โอ้ยผมชอบมากเลยผมจะสุ่มเก็บไว้ถึงแม้มันจะไม่เก่งอันนี้ก็แล้วแต่คนส่วนตัวผมเนี่ยถ้าผมผมรู้ผมผมดูอัปเดตนี้ปุ๊บเฮ้ยไม่เก่งว่ะถามว่าผมสุ่มไหมผมสุ่มครับเพราะตัวละครมันเท่จบครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่รับชมเจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับเดี๋ยวตัวต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับแต่ถ้าจริงๆนะแนะนำไปสุ่มมีฮอกดีกว่านะครับทุกคน โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ